Lucky Sim Scoop MaleeZonia ใส่ไปเลยค่ะ แม่สื่อแม่ชักของวงการเดอะซิมนะคะ จัดไปค่ะ แม่สื่อแม่สื่อได้อะไรบ้าง อ้าว เจอดาวสองดวงจับใหม่จ้า จับให้ใหม่สองตัวเลย มาตับตาก่อน อ่ะ ได้อีกหนึ่ง หลับตาสอง ปากกาหนึ่งด้าม อึ๊บ นี่จ้ะ อ้ายสร้อยข้อมือออกแล้ว เอาตอนไหนอันนี้ อันนี้ แผ่นน้ำหอมหนึ่งจ้า ใช่แล้ว สติกเกอร์สองแผ่นครับ สตอโอ้ซองจุ่มคริสต์มาส อึ๊บ ไปรุ่นเอานะจ๊ะ น้องโบสีฟ้ามีไหม ไม่มี โบชมพูมีเท่าไหร่ โบชมพูมีสองและอยากรัดผมสองอันขอจับใหม่สินค้าหมดจ้า ไม่เอาดอกไม้ไม่เอา เอาเป็นตัวตัว หลับตาก่อน ตัวตัวติดมือไหมอ่ะ ได้มาเป็นแคนดี้คริสต์มาสหนึ่งจ้า ต่างหูหิมะหนึ่งจ้า น้องชมพูไม่มีครับ ตัวนี้มีไหมเจเล่สอง ต่อไปดอกไม้สีขาวมีหนึ่งจ้า มัชเมลโล่นะคะ ดอกไม้ชมพูอ่อนไม่มีนะครับ ดอกไม้สีฟ้าสาม candy หกเม็ดครับ ไปจ้า ต้องเติม candy แล้วว่า ดอกไม้สีชมพูค่ะหนึ่งได้ candy คริสต์มาสอีกสองเม็ดนะครับ เรียบร้อย MaleeZonia แม่สื่อแม่ชักแห่งวงการซิมเมอร์จ้า MaleeZonia ครับ